สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้มาพบกันในช่วง สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์ครับ สำหรับเรื่องราววันนี้ที่จะมารีวิววันนี้ก็เป็นรถ Honda Automatic นะครับ รุ่น คลิกหนึ่งร้อยสิบคาบูนะครับเป็นรถของคุณชัด นะครับคุณชัดอยู่กรุงเทพครับก็มาให้ช่างสอนได้ทำ มีรถออโต้สองคันนะครับก็คุณชัดก็มี Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งได้เช็คใหญ่เปลี่ยนอะไหล่ไปครั้งที่แล้ว แล้วก็เลยเอาคันนี้มาจอดไว้ ทำเหมือนกัน เช็คใหญ่เปลี่ยนอะไหล่ปรับสภาพให้พร้อมใช้ ครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมีอัพข้างด้วยครับ ขูดชาม แล้วก็เปลี่ยนสายพาน มี เปิดสไลด์หลังแล้วก็ กัดกัดลายชามหลังครับ ขูดชามหน้าแล้วก็เปลี่ยนซีลหัวข้อเหวี่ยงด้านซ้าย เรียกว่าซีลหลังชามนะครับ รั่วก็เปลี่ยนให้แล้วครับตอนนี้ก็พร้อมใช้คาบู ล้างทำความสะอาดและปรับจูนใหม่แล้วก็มี เอ่อเช็คระบบหัวเทียนตั้งวาล์ว ดูระบบน้ำนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดครับ ก็พร้อมใช้แล้วจะให้เจ้าของมารับได้ วันนี้พรุ่งนี้ก็คงมารับนะครับ ก็ คันนี้ก็เสร็จนะครับลองฟังเสียงเครื่องดู รถหลายปีแล้วครับแต่เครื่องยังดีอยู่เลยครับ เครื่องเงียบครับ ครับเครื่องยังดีอยู่ เครื่องเงียบเสียงก้านเสียงลูกไม่มีเลยยังดีเลยครับ ก็น้ำมันเครื่องก็ถ่ายใหม่เฟืองท้ายถ่ายใหม่นะครับ ใช้น้ำมันเครื่อง ของ ออโต้ automatic นะครับ ก็ ใช้ได้ดีครับ เวลาเร่งก็ลื่นดีครับ ครับ คาบูไม่มีปัญหาครับเบาได้ เบาได้เร่งได้ดีหมดทุกอย่างรอบขึ้นสุดขึ้นสุดลงสุดครับ ก็ เป็นนั้นว่าพร้อมใช้ครับเดี๋ยวเจ้าของก็จะมารับไปพรุ่งนี้นะครับจะแจ้งให้เจ้าของมารับกลับไปใช้งานได้ครับก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Honda Automatic Click ร้อยสิบคาบูคันนี้ของคุณชัดกรุงเทพครับจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสรวงศ์สว่างมาตลอดนะครับ แล้วก็จะมีผลงานต่อไปอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างครับ